สวัสดีค่ะ นมเปรี้ยวตื่นแล้วนะคะ ไปไหนไม่รู้ นะคะ ได้ยินเสียงวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะ ตื่นก่อนคนเลย ไปไหนเนาะตามหานมเปรี้ยวก่อนนะคะ ไปใส่ไปใส่ อ้าวไม่มี ไม่มี ตื่นมารอบนึงแล้ว เห็นนมเปรี้ยวอยู่นอนอยู่ตรงนี้นะคะ อืมที่ล้างถ้วยล้างชามล้างจานล้างช้อนเขาก็คาบไปเที่ยวไปเล่นนะคะ แปรงซักผ้าก็คาบไปเล่นแล้วก็เก็บมาไว้แล้ว อืม เก็บมาไว้แล้ว แล้วคนก็เอ่อตัวเองก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ นอนเล่น นอนเล่นอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะชูคอ ออกไปข้างนอกนะคะ มองข้างนอก แล้วก็หายไปแล้วนะคะ ตอนนี้นมเปรี้ยวหายไป ตามหานมเปรี้ยวก่อน โอ้นุ่นเปรี้ยวเอ้ยมามาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมามามาเร็วเร็วโอ้โหรี วิ่งอยู่โน่นนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ กลางถนนนู่น เปรี้ยวมาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมาเร็ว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 มามา มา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 ไปเล่นถนนเร็วเร็ว เปรี้ยวไปเล่นถนนนะครับ มาเปรี้ยวมามามา รถเยอะรถเยอะเร็วเร็ว เปรี้ยวเปรี้ยวอู้ จับมันให้เนี่ย <laughs> ยายบอกว่ามันไม่อยู่เฉยๆ มันวิ่งตะเล็ดตะเล็ดอยู่ถนนมัน เปรี้ยวมาเปรี้ยวเปรี้ยวอุ้ยอุ้ย รถมาแล้วรถมาแล้ว เปรี้ยวโอ้โหไม่ยอมเลยค่ะ ไม่ยอมมาเลย <laughs> เปรี้ยวมาเปรี้ยวโอ้ยไอ้ขาวยังอยู่เฉยๆเลยขาวไม่ไปไหนเลย เปรี้ยวมาเล่นกับขาวเร็ว นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวกลับมา ฟ้าก็ครึ้มนะคะฟ้าก็ครึ้มฝนก็จะตก เปรี้ยวกลับมาเร็ว
เดี๋ยวมันมาตรงไหน
เอามันมาผูกไว้ก่อนให้หนูอาบน้ำก่อน
มันอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่น อยู่หน้าบ้านนู่น
เดี๋ยวมา
เปรี้ยวมาเปรี้ยว เปรี้ยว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 มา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  มามาเดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปกันมา
ไปกลับบ้าน มาเลย
มาเร็วๆมามามา
มามามา
มาก่อนมาก่อนมาก่อนอาบน้ำก่อนเราค่อยไปอ่ะโอเคเอาใส่ใส่โซ่เอาโซ่มา
ส้มไม่มี
นั่นไงโซ่อยู่ อยู่ข้างในโปะที่นั่นไง
ไหนนะ
โอเค งัดไว้อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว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  มดจะกัดมันเอาไปข้างในเออเอาห้องในนั่นแหละมดจะกัด อืมอืม
ขาดล็อกมันรู้อยู่
อยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะทางโน้นทางโน้นมดเยอะเอ้าคือผูกไว้ผูกใส่ขาเก้าอี้ได้ไหม
บ่มันมีมดอยู่
มันออกพาออกไป ชิงช่องกับขี้อึแล้วนะคะรอบนึงแล้ว แล้วก็กลับมาแล้วก็หายไปอีก น้ำเปรี้ยวกระปุมชนจังเลย ชนบ่อยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆบ่กลัวอะไรเลยแม้แต่พี่นิกก็ไม่กลัวจะไปเล่นกับเขาเขาจะกัดเอา ครับอยู่เฉยๆก่อนนะครับแป๊บนึงครับ สิบนาที สิบห้านาทีได้ไปกัน อืมอืมไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย อืมอืมเก่งมาก ไม่ต้องงอแง ไม่ต้องงอแง อยู่นี่ก่อน เปรี้ยวเปรี้ยวปิดคลิปก่อนแล้วปิดคลิปก่อน
ไม่ย่านหน้าดาเป็น
ปิดคลิปก่อนครับโอเคครับผม นี่นะครับนมเปรี้ยวจะกัดหรือไม่กัดมาลุ้นกันนะครับแต่รองเท้ากัดแน่ๆครับ อืม อ่ะดูจะกัดโซฟาไหมวันนี้เอาไว้ที่โซฟา นี่ก็เป็นทั้ง <laughs> หมาทั้งแมวกัดนะครับเปรี้ยวอย่ากินนะ นิกกี้ก็มากัดครับแมวก็มากัดครับ ดูว่านมเปรี้ยวจะกัดไหมโอ้โหจาม นิกกี้ก็มาเข้ามาเล่นเหมือนกันนะคะโซฟานี้ เป็นที่หมามากัดเล่นแมวด้วยนะคะ กลับมาแต่ละวันมีแต่เศษฟองน้ำ โอเคนะครับนมเปรี้ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ รอชมคลิปต่อไปครับผมฝากช่องกกอกสเตชันและช่องนมเปรี้ยวด้วยนะครับ